คือ เอ่อชาช่าเป็นคนที่ถ้ามีโอกาสก็ถ้าเราทำได้เราก็อยากจะทำมาแล้วก็เหมือนชาไม่เคยได้เล่นเป็นบทที่ใกล้เคียงตัวเองเลยการแต่งตัวหรือสไตล์หรืออะไรที่มันไม่ต้องปรับเยอะมากค่ะเวลาตอนที่พี่แก้มอ่ะเขาแบบมาทาบทามเพราะเขาเห็นจากที่ชา cover เพลงกับน้องเค้กเนอะว่าแบบมันดูมีเคมีแบบโดยธรรมชาติอะไรเงี้ยซึ่งเราก็ไม่ได้นึกถึงอะไรตรงนั้นเลยวันนั้นที่เรา cover ก็เขาก็แต่งตัวเซ็กซี่เราก็อืมก็เขาก็เซ็กซี่ดีอะไรอย่างเงี้ย แล้วพอเขาเห็นเขาอยากเอามาเล่นแล้วก็โอเคอยากอยากลองมากๆเพราะว่ามันไม่ได้ต้องเป็นคนอื่นมากแต่ว่าด้วยความที่มันเป็น girl love ค่ะชารู้สึกว่ามันค่อนข้างละเอียดอ่อนแล้วมันก็ อาจจะยากตรงนั้นมากกว่าค่ะ
เห็นเลิฟซีนก็ค่อนข้างเยอะเลยแบบเมื่อกี้แค่ pilot ออกมาแล้ว
นั่งอย่างนี้เลยค่ะ
เออ
ก็ เอ่อจริงๆพี่แก้มเขาก็มีบอกก่อนว่าแบบจูบได้ไหมหรือว่าแบบเลิฟซีนได้ไหมใกล้ได้แค่ไหนอะไรเงี้ยแต่ว่าเออเราก็ก็เต็มที่ให้ให้ได้เต็มที่แล้วด้วยความที่น้องเขาเป็นผู้หญิงด้วยเนาะมันก็อาจจะง่ายง่ายกว่าแล้วก็แต่พี่แก้มเขาจะถามตลอดค่ะทุกฉากเลยว่าอันนี้ขนาดนี้ได้ไหมอันนี้ได้ไหมแบบอยู่ในความที่เราแบบ happy ด้วยอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ยากเหมือนกันค่ะเพราะว่าจากในซีนนะมันเหมือน เป็นการสอนสอนศักดิ์เนอะแล้วอยู่ดีๆก็เกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้นั่นแหละก็ตามที่เห็นนะคะ
เรื่องนี้ถือว่าแบบเลิฟซีนเยอะที่สุดในชีวิตชาเลย
<laughs> อุ้ยใช่ค่ะไม่เคยแบบไม่เคยขนาดนี้เลยอะแบบส่วนมากก็คือแบบ แค่นั้นเลยแต่ว่าอันนี้คือมันน่าจะเป็นอีกมิติหนึ่งที่แบบคนได้เห็นเลยอะค่ะ
ลิมลิม limit เราจริงๆเราให้เต็มที่คือ
แค่ไหน
แค่ไหนหรือถ้าบางบางบางฉากขอแบบจริงเลยอะไรอย่างเงี้ย
มีแบบมุมไหมมีแบบมุมกล้องอะไรที่มัน
มีไหม เออ
ไม่ไม่มีมุมอะค่ะพี่แก้มบอกว่าขอไม่มุมได้ไหมแบบได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นเพราะว่าอย่างซีนที่เห็นใน
เกิด เลย
pilot อะค่ะที่แบบสอนศักดิ์อันนั้นคือเขาไม่ไม่กำกับอะไรเลยคือเหมือนมีบทโอเคพูดจบเออเก็บ act สอนศักดิ์นู่นนี่แล้วก็แบบเค้กเค้กเขาเป็นคนเริ่มซะมากกว่าเวลาเขาเริ่มเราก็ค่อย react แล้วก็แบบ ต่อไปเลยยิ้ม
มีส่งบทให้ใครช่วยดูก่อนไหมคะ
เออสกรีนไหม
อะไรนะบทเหรอคะใช่ค่ะพี่แก้มเขาก็จะส่งบทมาให้ดูว่าเออประมาณนี้นะโอเคไหม
แบบส่งบทส่งอะไร
ไม่แบบเราส่งให้แฟนอะไร
ค่ะเพราะ
ให้แฟน
อย่างเงี้ย
อ
เออให้ให้ใครดู
ให้ช่วยดูก่อน
๋อ
ไหมหรือว่าแบบ
ก็ก็บอกเขาว่าแบบเออมีจูบเลยนะอะไรเงี้ยค่ะก็แต่ว่าคือเขาก็เหมือนเห็นเราอ่ะเป็นเป็นสไตล์เนี้ยมามานานมากๆแล้วแล้วเขาก็เข้าใจว่ามันมีเคมีอะไรบางอย่างกับผู้หญิงเขาก็เลยไม่ได้รู้สึกแปลกใจที่เราแบบได้มาเล่นบทนี้ไงค่ะ
เลโอได้เห็นแบบ pilot บางอย่าง
pilot ยังไม่เห็นนะคะแต่ว่าก็มีที่ที่เราไปถ่ายกันเนี่ยแหละชาก็เอาซีนสั้นๆให้ดูแบบพี่ดูชาจูบไหม <laughs> เขาบอกมาสิมาสิแล้วดูทักเอออืมโอเคโอเคอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเหมือนไม่ดูยาวเขาบอกโอ้อะไรอย่างเงี้ย
เออ แสดงว่าเขาก็โอเค
เขาก็โอเคกับเรื่องการ
เขาก็โอเคอะค่ะเขาเขาก็เข้าใจว่ามันคืองานด้วยแล้วก็เขาก็รู้ว่าชาช่ากับเค้กอะรู้จักกันแล้วก็แบบสนิทกันอยู่แล้วแล้วก็ที่เขาเลือกมาก็เพราะว่าเนี่ยแหละมันมีเคมีตรงที่พี่พี่แก้มแล้วก็พี่พี่พี่ทีมงานเห็นนะคะ
อืม
อ่ะพูดถึงความรักบ้างเป็นไงบ้างคะสิบห้าปีแล้ว
สิบห้าปีแล้วอะค่ะไวมากเร็ว
ไวมาก
ยาวนานด้วย
มากๆดีอะค่ะดีดีเหมือนเดิมค่ะ
บอกสิบห้าปีแล้วตลอดไปคนนี้
ค่ะ <laughs> ใช่คือด้วยความที่มันไม่ได้แบบหวานเวอร์เวอร์อะไรเงี้ยใช่เลยรู้สึกว่ามันอาจจะไม่ได้ทำให้ เลี่ยนหรืออะไรเงี้ยค่ะเราเป็นตัวเองแบบนี้เลยอะคือช่วงแรกๆที่รู้จักกันเราอาจจะมีแต่งกระโปรงบ้างเพื่ออะไรก็ไม่รู้แต่ว่าสักพักหนึ่งเราก็ต้องกลับมาเป็นตัวเองค่ะแล้วก็เดี๋ยวนี้เขาก็แบบทำไมต้องแต่งตัวเป็นผู้ชายแล้วก็นี่คือชาชาก็คือเดินด้วยกันก็เป็นกอบไหมอะค่ะคู่กัน
เออ
มากกว่าเพราะทุกคนเห็นแล้วคนจะแบบบางครั้งก็แบบแมนกว่าพี่อีกนะ
อ่า
แบบบางครั้งเขาแบบแต่งตัวแบบน้อยๆใช่ป่ะเราแต่งอะไรเงี้ยเขาก็แบบ
เขามีให้ขอแบบเปลี่ยนเป็นแบบเอ้ยเธอหวานหวานมั่งนะอะไรมีไหม
หวานนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
คือจริงๆอ่ะเขาชอบให้เราหวานอยู่แล้วแล้วผู้ชายทุกคนคงอยากให้แฟนตัวเองแบบสวยหวานซึ่งเวลาเราไปเล่นบทที่มันแบบแต่งตัวเซ็กซี่เขาเขาชอบแต่ว่าพอเรามาเป็นตัวเองในชีวิตจริงเขาบอกเป็นไปเถอะสิบห้าปีอยากเป็นอะไรเป็นไปเลย
อ๋อ
อืมถ้ามีแบบแลกเปลี่ยนเสื้อผ้ากันใส่ เพราะถ้ามันยังไงแบบ
ใช่ค่ะเวลาไปช้อปปิ้งสิ่งที่ดีที่สุดคือเดินแต่ section ผู้ชายด้วยกันไม่ต้องมานั่งรอถ้าเลือกชุดผู้หญิงเพราะว่า ไม่เลือก
อย่างสิบห้าปีอ่ะหลายคนลุ้นเรื่องแต่ง
เรื่องแต่งเลย
เออ
เรื่องแต่งงานคือจริงๆก็ก็คุยกันค่ะคุยกันเล่นๆตลอดเวลาเพราะว่าเออมันก็สนิทกันมากๆค่ะแต่ว่าก็ไม่รู้รอรอเขามาขอ
เออ
เขามีพูดบ้างไหมเพราะว่าหลายคนก็แบบเออลุ้นอะไรอย่างเงี้ย
เออก็มีคุยกันเล่นๆค่ะแต่ว่ายังไม่ได้แบบโอเคเมื่อไหร่อะไรเงี้ยเพราะว่าเหมือนด้วยตัวชาช่าเองนะแล้วก็ตัวเขาคือเราทำงานด้วยกันทั้งคู่ชาแบบทั้งสักทั้งแบบทำทำเยอะมากๆแล้วก็เลยยังรู้สึกว่ามันยังไม่อาจจะยังไม่ถึงจุดที่เราจะต้องแบบโอเค commit ว่า นี่คือการแต่งงานหรือว่ามองถึงอนาคตเป็นการมีลูกหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
หลายคนบอกว่าเราไปดูงานแต่งกันหรือเปล่าเพราะว่าหลังๆเดินสายงาน
เออที่ไป
ไปไปอย่างล่าสุดก็คือพี่เมาส์
แต่งหลายงานทั้ง
ไปงานเดียวค่ะ
เมาส์ แบมไงแบมด้วย
อ๋อแบมเออ
อาแบมใช่
แบม
คือชาชากับพี่โลเป็นคนที่ปกติจะไม่ค่อยไปงานแต่งงานเพราะว่าไม่ใช่คนที่แบบสังคมมากไม่แบบมาแต่งตัวมาอะไรเงี้ยมันจะค่อนข้าง ใช้แบบความพยายามเยอะค่ะแต่เราไปงานงานแบมแล้วก็อะตอมอะตอมห้ามทิ้งแล้วก็ล่าสุดพี่เมาส์แต่งานพี่เมาส์อ่ะ คือพี่บูมอ่ะบูมหมูกระทะอ่ะเขาจับดอกไม้แล้วมายัดใส่มือ
เออ
อ๋อ
ชา
เออ
คือชาไม่ได้มีส่วนเอี่ยวเลยเพราะปกติอะชาจะเป็นคนที่ไม่ไปยืนแบบรับดอกไม้อยู่
เออ
อ่
แล้วอะไร
แสดงว่าเขา
า
เงี้ย
ก็อยากลุ้นให้เราแต่งแล้วไง
ให้เราเออเป็นคู่เราต่อไปไง
เพราะมันนานแล้ว
ก็ทุกคนแบบพี่นิกกี้อะไรเงี้ยทุกคนก็แบบ
เออ
เออเชียร์
เชียร์แต่ว่าค่ะก็อุ๊ย <laughs> ก็ประมาณนั้น
เออใครจะแต่งก่อนไหมมีโอกาสลุ้นเออคู่เราคู่โฟกัสคู่
เราคิด เราคิดว่าเออคู่เราแบบ โฟกัสเร็ว
ห
ใครอะไรอย่างเงี้ย
ูชาชาคิดว่าพี่เจมอาจจะแต่งก่อนเพราะพี่เจมโต
เออ
กว่าเพราะว่าเขามีมีสัมภาษณ์แล้วพูดเรื่องแบบเหมือนเตรียมอะไรอย่างเงี้ยกัน
อ่ะพูดเรื่องแล้ว
เออ
แล้ว
แต่เราก็พูดแล้วนะเหมือนแบบว่า
เราก็ลูกเออ
ยังไม่เตรียม
อีเวนต์เหมือนกัน
เราหน้าจอ
ค่ะยัง
เออเรายังไงชาช่า moment ต้องหน้าสวยผมสวยพร้อมแหวกมือ
<laughs> อุ้ยชาชาว่าคงเป็นก๊อปไหมอะค่ะคู่กันอะ
<laughs>
ใช่ bounce
คือได้แบบเตรียมว่าเออมันต้องพร้อม
เออ
ต้องพร้อมสวยทุก
ว่าจะแบบ
ไม่
วันอะไร
เออรอ
อะชา
อย่างเงี้ยแต่ง
คุกเข่านะอะไรอย่างนี้ไหม
อืมไม่ค่ะชาชาคือชาไม่ไม่คิดแล้วไม่ไม่โฮปไม่ไม่แบบไม่เตรียมตัวเลยว่าอุ้ยเดี๋ยวฉันจะต้องใส่ชุดขาวทุกวันแล้วต่อจากนี้อะไรเงี้ยคือไม่ได้ไม่ได้อันอะไรเรื่องเรื่องนั้นเลยอะค่ะแต่ถ้ามันเกิดขึ้นมันก็เฮ้ยโอเคแต่ว่าต้องบอกว่าพี่ต้องถ่ายนะชาต้องเป็นคอนเทนต์ด้วยอะไรอย่างงี้
เออ อ๋อ เออ <laughs> เป็นคอนเทนต์ด้วย
ก็ก็รอลุ้นกัน
เออ ก็ลุ้นกันเนาะ
ก็รอลุ้นกันค่ะอีกอีกสักพักไปก่อนตอนนี้เลี้ยงเลี้ยงลิงเลี้ยงอะไรอย่างงี้ไปก่อน
ชอบมองมันไม่แบบไม่ไม่เกินกี่ปีอะไรเงี้ยเพราะว่าเราก็คบกันมาตั้งสิบห้าปีแล้ว
ไม่มี limit นะคะไม่ไม่ได้คุยกันว่าแบบเมื่อไหร่ดีอะไรเงี้ยเพราะว่ารู้สึกว่าทุกวันมันมันก็โอเคอยู่แล้วค่ะแต่ว่าก็ก็ก็คงมีแน่นอนแต่ว่ายังไม่ได้แบบระบุว่าเมื่อไหร่หรือว่าใกล้หรือไกลอะไรเงี้ยค่ะ
ยังปรับอะไรกันอยู่ไหมคะสิบห้าปีแล้ว
ไม่ปรับแล้วค่ะข้อข้อดีคือเราเหมือนเขารู้จักเราเต็มที่เรารู้จักเขาเต็มที่มันไม่มีมาทะเลาะอะไรกันแบบ เอออีกแล้วอะค่ะมันมันง่ายขึ้นเยอะมากเขารู้ว่าเราคิดอะไรเรารู้ว่าเขาคิดอะไรแล้วก็เข้าใจกันเหมือน
อืม
support กันด้วยค่ะ
แต่คงยังไม่ใช่ปีนี้เนาะพอมี
ไม่ใช่ปีนี้เร็วๆนี้เซอร์ไพรส์
ปีนี้เราซีรีส์ก่อน
ไม่ค่ะยัง
ก็อาจจะสิ้นปีเขาอาจจะเซอร์ไพรส์ก็ได้
ขึ้น story ขึ้นไอจี
เออ
เดี๋ยวก่อนขอน้องเค้กก่อนให้เราได้แบบสนุกกับส่วนของเราก่อน
ไม่ดีนะ อ๋อ อ่าอ่าโอเคขอบคุณ
โอเค
ขอบคุณมากค่ะ
ชาช่าครับขอบคุณถ่ายรูปเอา insert ถ่ายรูป